ณพัฒน์กับเด็กชายสุภกร นะคะ610เด็กหญิง รมนคือ รมนา ฮะ โอเครมน กับเด็กหญิงธัญการนะคะห้อง610 นะคะแล้วก็อุ้ยนี่เห็นไหมจะถึงแล้วนะคะห้อง611 611 เด็กชายรัชพงศ์เด็กชายนพฤกษ์
ใส่กระเป๋าเลย บัดดี้ ผมจะเรียกคุณว่าบัดดี้นะ
นะคะ612
รอแป๊บนะครับ
เด็กชายพงษ์พัฒน์เด็กชาย
เรียกคุณว่ากิจ
พงศพัฒน์
มันจำไว้อยู่ใน memory อยู่แล้ว
นะคะกับเด็กชายพัชระใช่ไหมนะคะ901ค่ะอันนี้นอน3คนใครนอน3คนรู้ตัวไหม โอเค เด็กหญิงจิรัชยากับเด็กหญิงธนาพรกับพิมธีรารู้เนาะหนูนอนกับใครกับใครใช่ไหมลูก นะ901 903โชติกาพัฒนันนภัสนัน
ผมทำ EP 5อยู่
เด็ก1001ฟังนะ1001นะ1001อะค่ะ นะณัฐเศรษฐ์กนกธเนศพลเหรอ นะคะแล้วก็1003นะเด็กหญิงกัญญารัตน์ กัญญนัท แล้วก็ปานชนก